บอกเป็นหนึ่งในห้าโรงแรมที่ผีดุที่สุดในอาเซียนมึงไปถ่ายรูปโลเคชั่นงานแต่งไห้กูเลยนะพี่เห็นรงเท้าหนูไหมยียพวกนี้แม่งไอกอกก็จะทำตัวโอทีอยู่นั่นน่ะกูเลยเล่นมาอย่งเลย ข้อมูลสถานที่จัดงานเป็นโงแรมของผมเองซื้อไว้นานละอีสองอาทิตย์งานแต่งต้องพร้อมงานนี้มัไม่อานที่เห็นอะไรตรงนั้นป้าก็หนูบอกแล้วไอพี่ว่าที่นั่นอ่ะผีดูกูให้เลือกถ้าทำงานนี้จบนะเวย้ยกูจ่ายโบนัสทุกคนหกเดือน <c oughs> สรุปว่าทุกคนเอาใช่ไหม เป็นไี่ไรเลยโอ้ดูหน้ามันดิมึงรู้รอเปล่าวี่นี่มีแต่ผีท่านเลิกตอนนี้ยังทันด้วยถ้าใครกลับบ้านนะเตรียมหางานใหม่ได้เลยเลไม่ต้องกลัวนะครับพี่ไม่ทำอะไรหรอก มึงก็กลับไปเลยคนเดียวแต่ยังมึงจะกูมึงผมมึงจะถอยแล้วมึงจะสุภาพมึงเลือกอะไรบางอย่างได้ไหมก็กูเกียร์นี่ครับพรตั้งแต่วันนี้จนถึงวันงานเนี่ยเราจะได้สนุกสนานเฮฮากันแน่นตัดวงจรต้องของมันให้หมด พี่เหรอน้องโดนแขนะ